อามลูก
ทำแบบ
พับแล้ว ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่ง จับให้ตรง
อับอายใครข้างหลัง
จับให้ตรงพับขึ้น
มันไม่ใช่เรื่องน่าอายอะ
พับขึ้นค่ะพับขึ้น ไปคนซูมไปหาคนที่มีกางเกงในแบบที่สอง
ไอ้บ้านนี้
ผ่านหรือยัง เอาใหม่เอาใหม่ปารมีดูใหม่ลูก
ไอ้นิกเสียหมด
พับขอบเล็กๆมา สองฝั่งลูกสองฝั่ง
ครูอย่าเอาไปลง YouTube นะหนู
แบบนี้
ไอ้นิกจะถ่ายคนที่มีกกน
อย่า
แล้วก็พับมาครึ่งหนึ่ง พับครึ่ง พับครึ่งนะคะแล้วก็เอาชิ้นซ้ายปิดพับ
วิดีโอนะมึง
จับให้ตรง แล้วก็พับแบบนี้ เอาขึ้นมาโอเคไหมคะ ผ่านต่อไป กางเกงขาสั้น
ขาสั้นมาปุ้ยเร็วๆ
โอเคค่ะ
เก็บไปนี่เก็บไปใต้โต๊ะกางเกงขาสั้น
โอ้แม่งของตาย
วางลงไปค่ะวางให้เรียบเอาด้านหน้าขึ้นมา จับให้เรียบร้อยอันนี้เก็บลงอย่าเพิ่งถ่ายทำ เวลาพับกางเกงขาสั้นเรียบร้อยแบบนี้แล้วนักเรียนก็พับครึ่งแบบนี้ค่ะพับครึ่ง
พับครึ่งนะคะ
พับเรียบร้อย แล้วก็พับครึ่งอีกรอบหนึ่ง พับจากล่างมาชิดขอบนะคะเรียบร้อยวางไว้กางเกงในหายไปไหนแล้วเกง เอา panty ขึ้นมา panty วางให้เรียบร้อย panty ต่อไป T-shirt T-shirt
โอ้
อะไรอะไร T-shirt เสื้ออะไร
ไอ้นิกเสือกว่ะ
T-shirt
ไอแพน
เอาด้านนอกมาให้เรียบร้อย พาดลงไปที่โต๊ะวางให้เรียบหนังสือเก็บลงลูกหนังสือเก็บลง
ถ่ายแค่ปุ้ยนั่นแหละ ซูมหาคนอื่นแล้วมันกวนตีน
จำได้ไหม เป็นเสื้อใช่ไหมคะ นักเรียนว่าเสียงมันดังมาจากใครคะ จากคนที่ ไม่มีความรับผิดชอบ อ่ะ เราแบ่งเสื้อตามนี้เอาฝั่งซ้าย ตรงนี้นะคะ ขีดแบ่งเป็นตัวอะไร A B C จำได้ไหม
จำได้ค่ะ
ใต้นมคือตัว A หัวไหล่คือตัว B ข้างล่างคือตัว C อ้าวจับตัว A ก่อนค่ะ จับตัว A ก่อน
ใต้นมนะครับ
วางแนวนี้ลูก วางแนวยาวตามโต๊ะ อ้าวปุ้ยเรียบให้เรียบร้อย ให้เรียบร้อย ให้เรียบร้อย ตรงไหนนมเราตรงนี้ไหม
ตรงไหนนม
มือซ้าย เอามือซ้ายวางที่นม นมเสื้อวาง จิบค่ะหยิบเลยหยิบเลยพร้อมหยิบหยิบให้ติด มือขวา หยิบที่หัวไหล่ให้ตรงกับตรงมือซ้าย หัวไหล่หัวไหล่ หัวไหล่ตรง
ไอ้เวิร์กหนึ่งแม่งถามจริง
หยิบหัวไหล่ วางมือซ้ายเรียบๆไม่เท่ากันแล้วลูก
โอ้กางเกงในนะครับ
ลงมาใหม่ เวลาเราจะพับมาเอาปุ้ยยืนขึ้น
ไม่
นี่แบบนี้ อันนี้นะมือซ้าย ถ้าปุ้ยจับตรงนี้ ปุ้ยเอามือขวาพับลงมา พับลง พับด้านโน้นสิ มาหาตรงนี้ มาหาซี พับมาจะต้องให้มันเท่ากันเห็นไหม พูดง่ายๆเนี่ยมันต้องเท่ากัน ถ้าปุ้ยหยิบตรงนี้แล้วพับลงมามันจะไม่ถึงชาย เห็นไหมคะ เวลาเราพับลงมาให้ถึงชาย เพราะฉะนั้นแบ่งให้ balance กันเท่ากันเอาเราเริ่มใหม่ปุ้ยมานั่ง ตรงนี้มั้ง ตรงนี้ ตรงนี้แน่นอน หยิบมือซ้ายจับมือขวา ดึงลงมา อันนี้ย่อทำไมนี่ ไม่ต้องตาม มือนี้ไม่ต้องตาม จับมือนี้มา จับ กลับด้าน สะบัดสะบัดสะบัด เป็นยาง เป็นยาง เป็นแล้ววางลง วางลง แล้วก็ทำไง
ชึบ
นี่เป็นยาง ปุ้ยทำใหม่
ห่วย
ปุ้ยทำใหม่ เดี๋ยวเขาถ่ายทำวิดีโอ
มาเร็วๆ
จับนี่ จับนี่ มือซ้าย มือซ้าย มือขวาจับให้ตรง
ชึ บชึบ ชึบ
จับไหล่ จับไหล่
หมุนสะบัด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 
ดึงมา หยิบหยิบหยิบ
อ้าว
หยิบ
ใช่
พับลง
หลุดแล้วเนี่ย
เอาแขนลง
ยกขึ้นสะบัดสะบัดสะบัด
แล้วก็
เรียบร้อย
งามแท้ๆเจ้า
ดูสามคนที่ดู มันต้องเป็นชิ้นแบบของปุ้ยกางออกแล้วทำไมปุ้ยกางออกทำไม มือซ้าย
มาถ่าย
ใครที่หยิบเสื้อลงมาดูรอบแรกมือซ้าย
ตรงนี้ตรงนี้
หยิบให้ติด
แบบนี้
ง่ายจะตาย
มือขวาหยิบให้ตรง
นะคะ ตรง
แบบนี้
หยิบ
แบบนี้แล้วก็
โอ้โหสามัคคีเลย
ลงมา
อันนี้
ขวา
คือตัว A
กัน
ตัวนี้คือตัว B โอ้ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ก็จับก็
ไหนดูสิ กางไม่ได้กางไม่ได้หยิบ
สลัดสลัดสลัด
หยิบสลัดสลัดสลัด
นี่แล้ว
ไม่
เฮ้ยเราลองขอลองทำบ้างดิไม่มีเสื้อ
เห็นไหม
หยิบให้ติด
แกถ่ายมั่งขอทำ
นี่
วลเทพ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 
เสื้อไข่
ทำให้ดูใหม่ดิมันจีกยังไงวะมาเดี๋ยวเขา
เอาใหม่เอาใหม่ลูก
นี่ไง
ทำให้ดูเทพมาลองทำมันนี่อย่างนี้ อันนี้คือตัว
อุ้ย
A นะคะ อันนี้คือตัว B ทำไมภาพมันร้อนจังเลยวะ ตัว A อยู่นิ่ง แล้วก็อันนี้ไปหาตัว C แล้วก็สลัด พอมาแป๊บหนอนหลุดมาเต็มเลย
ดึง ไหล่มือซ้าย
เฮ้ยนี่เขาทำได้แล้ว
ดึงขึ้นมาดึงขึ้นมา โอ้
มา
ใช่ ได้แล้วก็ทำไง
นี่วิดีโอ
เฮ้ย
เอา power ทำ
จับ ทำไมเอาด้านนี้ล่ะ
power บอกด้วย power บอก power บูด้วย
อันนี้คือตัว A อันนี้คือตัว B
ซ้ายขวา
อันนี้คือตัว C
เอาตัว C ไปหาตัว C
ลงไป จับให้ติด
อันนี้นี่มานี่
ดึงมือซ้ายขึ้นมาสะบัดสะบัดสะบัด
จับไว้ดิจับไว้
สะบัด
ไม่ได้อ่ะ
สะบัดสะบัด
สะบัดแล้วทำไง
ยังไงวะ เอาไปมาทำอ่ะ
ได้แล้วมันยังไม่สวยเลย เดี๋ยวมึงก็ผ่อนจ่ายมึงไม่ให้แบบ
จับตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้
เอาให้ตรงกันนะคะ
ทำหน่อยดิ
แล้วก็ไปตัว C แล้วก็สลัด
กำไงกำแล้วกำ ได้ไหม
ถ่ายรูปอ่ะ
เยี่ยมมาก
นี่
วิดีโอ
พาวเวอร์มาถ่ายเพื่อนบ้างคนที่เขาไอ้นี่แล้ว
ใครทำเป็นแล้วมั่ง
ให้ตรงกับอะไร
มันเลยมีทำเสร็จแล้ว power
เลย
ลองทำใหม่ดิ
ดึงขึ้นมาสลัดลูก
ใส่เสื้อตัวใหญ่นะเนี่ย
สลัดถูกแล้วค่ะ
เดี๋ยวดูนะ
แล้วเราก็พับแขนเข้าอย่างนี้ แต่จริงแล้วคอ
ชึบ สลัดสลัดสลัด
จับนี้จับนี้
อย่าถ่ายเขานะเขาทำถ่าย
ไหล่ ไป
สวยมากเก็บ
เป็นยัง ค่อยๆใช่ไหม
เสร็จหรือยังคะคุณน้ำฝน เร็วๆดีๆ
ยังเริ่มใหม่ ใหม่ จับด้านนี้ลูกจับนี้ หงายขึ้น เอาคอเสื้อมาทางนี้จับฝั่งตรงข้ามเราตรงนี้มือซ้ายมือขวา ข้ามไป ตึ๊บดึง ดึง สะบัด สะบัดแล้วไงจับ จึ๊บถูกต้องเยี่ยม
ผ่านทำใหม่ดิทำใหม่ดิรักทำใหม่เขาถ่าย
ทำใหม่ทำนะครับ
ทำไม่เป็นนะเวอร์
ใครที่ทำได้แล้วให้เพื่อนลองยืมเสื้อตัวเองทำด้วย
อุ้ย หยิบดิ
มือซ้าย มือซ้าย
โดดนะมิน มาเร็ว ทำไม่เป็นละเฮ้เออเร็วๆเชิบ
ทำเป็น
สลัดสลัดสลัด
สะบัด
งามมาก
จบแล้วพี่
ลองทำใหม่สิมะขาม
ได้ยัง นะให้เพื่อนสอนนะเอาคอเสื้อมา
ไหนกับ
ไอ้ฝ้ายก็ไม่ได้อยากถ่ายมึง
มือซ้าย
ได้
มือขวา
โถ
ไป
เถอะหนอ
ปัดปัดปัดลาก แตะเท
นี่นะคะคนสาธิตของเรา ชื่อ
นี่ไม่ใช่เสื้อเขานะเนี่ย อันนี้ค่ะ โอเค นี่